ครับ โอเคครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ หนังสือฉบับนี้2หน้า ปลอมทั้งฉบับ เริ่มจากหัวกระดาษนะครับ เรื่องขอเปลี่ยนสัมปทานจากก่อเกียรติกรุ๊ปไปเป็นแพนบีมีเดีย เอกสารนี้ก่อน 15 ปีผมก็ไปแจ้งความไว้ที่กองปราบแล้วด้วยนะครับ ระบุว่า ทั้งนี้ความยินยอมอันดังกล่าวมิอาจจะหลุดพ้นความรับผิดชอบตามหน้าที่ เปลี่ยนสัมปทานจากก่อเกียรติกรุ๊ปไปเป็นแพนบี ผมประมูลชนะการประมูลมา ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงบริษัทใหม่ ต้องมีการประมูลใหม่ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าไม่มีการประมูลใหม่เนี่ย ผมไม่มีอำนาจครับ ตามกฎหมายต้องประมูลใหม่ แต่มีข้อหลีกเลี่ยง ถ้าขาดทุนก่อเกียรติกรุ๊ปต้องรับผิดชอบต่อ ก็หมายถึงว่า ผมยังมีภาระผูกพันอยู่ไหมครับ แต่เปลี่ยนไปเป็นแผน B แล้ว และถ้าดูหน้าที่2ครับ นี่คือเจ้าหน้าที่ขสมก.เซ็นลงนาม ตาประทับเอกสารปลอมมีลายเซ็นของก่อเกียรตินะครับ และไหนลายเซ็นของคุณวรัญญาครับ สองคนต้องประทับตาจึงจะสมถูกไหมครับ
จึงจะสมบูรณ์
สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
และนี่เจ้าหน้าที่ภาครัฐเซ็น ผมไม่ทราบคืออะไร นะครับ พอไปถึงต่อเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ นะครับ ปริโคนสนธิ ของแพนบีมีเดียเนี่ยมีการทำช่อฉน เอกสารชุดนี้เนี่ยของแพนบีมีเดียเนี่ย ลายเซ็นของคุณรัญญาเนี่ยมันปลอมตั้งแต่หัวเลยครับ และยังใช้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ถึงปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นขาดอายุความหรือยังครับ
ขาดแล้วค่ะ
มันจะขาดได้ยังไงครับท่าน ในเมื่อมันยังใช้อยู่ทุกวันนี้ของตลาดหลักทรัพย์อยู่
อ๋อมันยังใช้อยู่นะ
นี่คือนายปรินนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อตรงนี้เนี่ยผมกำลังทำเรื่องขอถอดถอนบริษัทแพนบีออกจากตลาดหลักทรัพย์ นะครับ ยังใช้อยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องต่อไปเนี่ยก็คือแพนบีมีเดียเนี่ยระบุว่าในหนังสือชี้ชวนว่า ระหว่างเข้าตลาดทรัพย์หรือขายหุ้นในวันนั้น ไม่มีเรื่องฟ้องร้องใดๆ และไม่มีผู้ใดถือหุ้นเกิน5%นะครับ แต่ขอโทษนะครับ วันที่ขายหุ้นเมื่อวานเนี่ยผมยังฟ้องร้องคดีเรื่องของการปลอมแปลงอยู่เลย แต่วันรุ่งขึ้นขายหุ้นได้ยังไงผมไม่ทราบ นะครับ และมีผู้ถือหุ้น 5% เนี่ย นายก่อเกียรติเนี่ยถือหุ้น 5% แต่เหลืออยู่ 4% เดี๋ยวผมจะชี้แจงรายละเอียดต่อไปนะครับ รายได้ที่เขาชี้แจงก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์ ในเรื่องของโฆษณา ของแพนบีมีเดีย ต่อละปีกำไรปีละมีรายได้ปีละ 500 ถึง 600 ล้าน ทุกปี ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ในเมื่อมันเป็นกำไร ทุกปีนะครับ และอันนี้คือเอกสาร สาธารณะที่เขาชี้แจงในตลาดหลักทรัพย์ว่า แพนบีมีเดีย ระยะเวลาการบริหารงานตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2548 จนถึง 30 มิถุนายน 2570 แสดงว่ากิจการเรื่องนี้ยังเดินอยู่ไหมครับ ยังต่อเนื่องอยู่ทุกวันนี้ไหมครับ ครับ ขอผังต่อไปครับ ขออนุญาตนะครับ นี่คือหุ้นของนายก่อเกียรตินะครับซึ่ง ถือหุ้นอยู่ 5,000 ก็คือ 5,000 หุ้นหรือ 5% นะครับวันดีคืนดีการบริหารของแพนบีเนี่ยมอบเปลี่ยนมือให้นางสาวอภิรดีเอี่ยมโอภาสกุลเนี่ยเป็นผู้บริหารนางอภิรดีเนี่ยคือภรรยาของนายปรินทร์นะครับ มาบริหารแต่เพียงผู้เดียววันที่ 29 เมษายนถึง 9 พฤศจิกายนนะครับ หุ้นของนายก่อเกียรติจาก 5,000 เหลือ 4,000 หมายถึงจาก 5 เหลือ 4% ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์หรือไม่ ในวันที่ 2 มิถุนายนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นางสาวอภิรดีเป็นผู้กรรมการมีอำนาจแต่เพียงผู้เดียว นะครับและวันเดียวกันในวันที่ 7 พฤศจิกายนซึ่งอยู่ในระหว่างที่นางสาวอภิรดีเป็นกรรมการลงนามกลับเป็นลายเซ็นของนายปรินทร์ นะครับซึ่ง เหลือ 4,000 หุ้นหรือ 4% มันจะเกี่ยวกับหนังสือชี้ชวนหรือไม่นะครับก็โปรดพิจารณาดูนะครับ อันนี้นะครับซึ่งเป็นการร่วมกันนะครับขอผังต่อไปครับ